มีชค1มี501
ครับ
505
ครับ
506
ครับ
ที่เจอกันที่รวมพลนะ
อืมครับ
ที่วันแรกที่รวมพลวันแรกเลย
ครับ รวม
ที่เจอกันน่ะ
ครับ รวมพลวัน
แล้วก็คลิกแล้วก็ไปเข้าในโต๊ะทราย
ครับวันที่3ใช่ไหมรวมพล วันที่2หรือวันที่3
รวมพลวันแรกเลยวันที่ไหนผมไม่รู้นะแต่ผมจำมันไม่ได้
ที่หนึ่งที่หนึ่งหรือที่2พฤษภา
เข้ารวมพลเขาจะเข้าตีวันแรกอ่ะเข้ารวมพลและเคลื่อนกำลังกลางคืน
ครับอ๋อ
เครื่องกำลังที่ไปชี้ให้ดูเข้าดันนั้นน่ะ
ครับ ครับครับ
นั่นแหละ
โอ้มันทางมันชันงี้เลยนะ
ชัน
ผมไปถ่ายผมบอกว่า ลบนะลบชำรากแม่งลบยากมากมันชันทางมันชันกว่าจะขึ้นไปได้ต้องฝ่าระเบิดเข้าไปนะ
ถูก
โอ้โหเนี่ยนะความยากเราต้องแซะไหมพี่ต้องแซะเดินเข้าเหรอ
เพราะเขมร มันรู้พื้นที่ให้เขมรคนแซะ
อืม อ๋อให้เขมรคนแซะมันก็โดน
มันก็โดน
ไอ้คนโดนคือเขมรแดง
ไปเขมรโดนปั๊บมันรู้แล้ว
ครับ
เวียดนามที่มันมีโอพีมันรู้เริ่มรู้แล้วว่าเสียงระเบิด
ครับ ครับ
ปั๊มมันเริ่ม สัญชาตญาณนักรบอ่ะ
ครับมันเริ่มรู้แล้วว่ากูโดนแน่
มันก็ต้องเตรียมรู้แล้วเริ่มรู้แล้วใช่
ยังไงเราโดนแน่แล้วเราโดนอ่ะมันก็เตรียมเนาะ
ใช่ เวลาขึ้นเวลาเขาเอาคนเจ็บเขมรลงมาเราขึ้นไปเจอโอพี
ครับ แล้วทำยังไงมันไม่ซัดเราก่อนเหรอ
ซาตี
<laughs>
เขมรบอก ไม่อยากจะคุยเรื่องเขมรนะ
ครับ
แล้วมันเดินเขมรยิงมันไม่ได้ยิงสู้นะมันโดนปั๊บเราอยู่ข้างหน้ามันยิงปืนข้ามหัวมีที่ไหนก็ทำกัน
เออมันก็จริง
มีที่ไหนก็ทำกันเอา
มันก็จริงด้วยเนาะ
ฮะ
<laughs> ยิงข้ามหัวเลย
ไม่มี ใช่ มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้มันห่างเราอยู่ตรงนู้นนะมันห่างเราตรงนี้เราก็เงยหัวกันแล้วก็โป๊ะอ่ะ
ครับ ครับ
เราเงยหัวมันก็โป๊ะอ่ะ
ตายตายตายมันไม่ห่วงชีวิตคนข้างหน้าเลย
สัญชาตญาณเขมรเป็นลักษณะนั้น
อ๋อครับ
ตั้งดึกดำบรรพ์แล้ว
ไอตอนนั้น เขมร เขมรแดงเนี่ยโดนเวียดนามตี
ใช่
แล้วมันก็ร่นมาอยู่กับเราเอาละไอตอนที่เขมรแดง ที่ว่ามีปัญหาปฏิวัติกันภายในนี่ไอเขมรรัฐบาลทำไงนี่หนีมาไหม
เขมรรัฐบาลนะ แตกมาก่อนนะ
แตกมาก่อน
แตกมาก่อนเขมรแดงนะ
แล้วยังไงเรา ไม่ต้านไว้เหรอหรือยังไง
เพราะ ที่แรกเราตั้งไว้เรายังประสานกันไม่ได้เลยสมัยก่อนนี้ยังประสานไม่ได้เลย
ไม่มีวิทยุ
เข้ามาก็ยิงกัน
อืม
เข้ามาก็ยิงกัน
ครับ
ไม่ได้ประสานมันยังไม่ได้เลยอย่างด้านเขมรแดงนี่ประสานไม่ได้เลยอาจจะด้านของหาด้านคันนี้เอาประสานกันได้ง่าย
ครับ
เพราะมีเหตุมันมีเหตุการณ์ตลอดแต่ด้านเราเนี่ยด้านจันตาดเนี่ยประสานกันยากเลยเพราะใช้ด้วยปืนเพราะสมัยนั้นเขมรแดงมีอำนาจมากด้านนี้
ประสานไม่ได้ โอ
กองกำลังมากที่สุดด้านจันตาด
้
กองกำลังเขมรแดงมากที่สุด
โอ้ จันตาดเราเนี่ย
มากที่สุด
โอ้
กองกำลังที่มากที่สุดนะของเขมรแดงนะ
อืม มันก็โดนปฏิวัติไป
ก็ผู้นำมันก็มาฝังนี่ผู้นำเขมรแดงก็มา
ความเข้มแข็ง ที่แฝงภายในชุดดำ ไม่เอ่ยคำ วิงวอนขอความเห็นใจ ขอแค่เพียงของเผ่าพงชีวิตพ้นภัย อันตรายหลากหลายจากผู้รุกรานเข็นขามัน จะปิดทองหลังองค์พระ ถึงจะไม่มีใครเห็น